เรื่องการวางใจในการทำสมาธิ เวลาทำสมาธิแล้วเกิดความฟุ้งซ่านความคิด เราจะวางได้อย่างไรครับ คือ อธิบายอย่างนี้นะครับ คือเรื่องของความคิดเนี่ยเราไม่สามารถห้ามความคิดได้อยู่แล้วนะ ผมเคยบอกไปแล้วว่าจิตของเราเนี่ยในส่วนที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นธรรมชาติของเขา แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาที่มาฝึกสมาธิเราชอบที่จะ มักจะปฏิเสธความคิดไงพอเราปฏิเสธความคิดเราก็จะทุกข์เพราะเหมือนกับเราไม่เข้าใจความจริงของธรรมชาติอะ พอเรามาเริ่มฝึกสมาธิเราก็จะมีความคิดถูกไหมเพราะว่าในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวันของเราในทุกๆเวลาในชีวิตของเราเราใช้ความคิดแทบจะตลอดเวลาอยู่แล้วมันเป็นกลไกของระบบกลไกของชีวิตของเราอะ พอเรามาทำสมาธิเราอยากจะนิ่งเราอยากจะว่าง ดังนั้นพอความคิดเข้ามาเราเลยรู้สึกเป็นทุกข์ทั้งที่ก่อนหน้านี้เวลาที่เราใช้ชีวิตอะเวลาความคิดเข้ามาเราทุกข์ไหมเราไม่ได้ทุกข์ถูกไหมเราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ทันทีที่เรามานั่งสมาธิ เรากลับลืมความจริงที่เป็นความจริงของเราพอเข้ามาก็บางคนก็ไม่ชอบบางคนก็ปฏิเสธบางคนก็รู้สึกแบบไม่โอเคอะไม่อยากให้มันเกิดแต่ในความเป็นจริงมันทำแบบนั้นไม่ได้ครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนเวลามาฝึกอ่ะก็คือ จะพอไม่เข้าใจสิ่งเนี้ยก็จะเกิดทุกข์ในระหว่างที่ฝึกแต่ถ้าเราเข้าใจความจริงว่าความคิดเกิดขึ้นเป็นธรรมดานะครับแล้วก็ดับลงไปเองเป็นธรรมดา แต่สิ่งที่เราจะมาทำเพิ่มในระหว่างทำสมาธิคือการเข้าไปรู้เห็นความคิดตามความเป็นจริงคือเราสร้างสิ่งที่เรียกว่าสติขึ้นมาสติคือ ธรรมชาติระลึกรู้ ระลึกรู้อะไรก็สติก็ไปจับอยู่ส่วนนั้นดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของสติคือเข้าไปดู สติเนี่ยธรรมชาติคือเข้าไปดูนะ พอเราเข้าไปดูเนี่ย มันจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่เราไปเป็นสิ่งนั้นอย่างเช่นเวลาเราคิดแล้วเราเห็นความคิดเนี่ยความคิดมันก็จะดับลง พอความคิดดับลงเนี่ยเราก็กลับมาอยู่กับการฝึกสมาธิต่อกลไกที่จริงๆที่เกิดขึ้นมันง่ายแค่นี้ครับแต่พอเราไม่เข้าใจความจริงเราก็มักจะไปทุกข์กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเรา ที่อยากจะบอกคือเราไม่สามารถปฏิเสธได้เราทำได้แค่เข้าใจความจริงว่าอ๋อความคิดเกิดขึ้นในระหว่างทำสมาธิเราว่าแค่เห็นว่ามันเกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรานั่งสมาธิอยู่กับลมหายใจอยู่กับคำบริกรรมอะไรต่างๆทันทีที่มีความคิดเข้ามา เราจะไหลไปกับความคิดก่อนเสมอเพราะเราไม่มีสติที่จะให้เข้าไปเห็นความคิดดังนั้นเวลาที่เราคิดอยู่เนี่ย สิ่งที่เรียกว่าสติจะยังไม่เกิด แต่สิ่งที่เป็นเรียกว่าสติจะเกิดขณะที่เราเห็นความคิดนั้นและความคิดนั้นก็จะดับลง ธรรมชาติใดธรรมชาติความคิดที่ถูกเห็นก็จะดับลง เราทำแค่นี้ครับทันทีที่เราเห็นน่ะเราก็ ความคิดดับเราก็กลับมาอยู่กับการฝึกสมาธิต่อไปไม่ว่าจะเป็นสมาธิในแบบไหนที่ทุกๆคนทำอยู่ก็สามารถทำต่อได้วิธีการมีแค่นี้ครับ นะพอเราไม่ทุกข์จากการที่ความคิดเกิดขึ้นเราไม่ปฏิเสธความคิดที่เกิดขึ้นเราจะรู้สึกเบาขึ้นรู้สึกสบายขึ้นแล้วความก้าวหน้ามันก็จะมาเองเป็นอัตโนมัติคือเหมือนธรรมชาติเลยครับพอเราฝึกอย่างถูกที่ถูกวิธีถูกรูปแบบแล้วกัน สมาธิที่เกิดขึ้นอ่ะมันก็จะเป็นสิ่งที่พาให้เราเจริญก้าวหน้าแต่ถ้าเกิดเรานั่งแล้วเราไม่เข้าใจความจริงอ่ะพอเกิดความคิดเข้ามาแล้วก็ทุกข์เราก็โทษนั่นโทษนี่โทษตัวเองโดยที่เราไม่รู้ความจริงว่ามันเป็นเรื่องปกติ นะครับก็ไม่อยากจะให้หลงทางตรงนี้ความคิดเข้ามาก็รับรู้ไปเป็นธรรมดายอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็แค่เห็นเขาว่าโอเคมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปจากการถูกเห็นเราก็มาอยู่กับการฝึกสมาธิต่อทำแบบนี้ไปเรื่อยๆระหว่างกี่นาทีที่เราฝึกอ่ะ10นาที20นาที30นาทีทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเราจะเริ่มมีสติอยู่ที่ตัวมากขึ้น เพราะเวลาที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเราเจตนาฝึก เจตนาฝึกคือหาวิธีที่ทำให้จิต มีที่เกาะมีที่ยึดมีที่พึ่งในชั่วขณะหนึ่งคือไม่ได้ปล่อยให้ฟุ้งซ่านไม่ได้ปล่อยไปแบบตาม สิ่งที่ความคิดมันเป็นไปแบบนั้นแบบนี้ แต่เรามีเจตนาทำให้จิตมีที่อยู่ แทนที่จะไปคิดเรื่อยเปื่อยถูกไหมหาจิตหาที่ให้จิตอยู่ซะก็คือว่า อยู่กับลมหายใจบ้างอยู่กับคำบริกรรมบ้าง บางคนอยู่กับการนับเลขบ้างต่างๆนานาตรงเนี้ยก็ทำให้จิตอยู่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแทนที่จะวอกแวกไปอยู่กับตรงนั้นทีตรงนี้ทีไม่เกิดความสงบไม่เกิดความว่างไม่เกิดความนิ่ง พออยู่กับตรงนี้นานๆเนี่ยสิ่งตรงเนี้ยเขาเรียกว่าจิตจะเริ่มมีกำลัง กำลังที่ว่าก็คือว่าเหมือนเราให้ข้อมูลอ่ะ ให้ความหมายให้ข้อมูลกับจิตไป จิตที่ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านแล้วพอเรามีสติรู้เห็นบ่อยเข้าบ่อยเข้าความคิดที่มันเคยเกิดขึ้นน่ะมันจะค่อยๆลดระดับลงแล้วตัวสติเนี่ยจะคงอยู่กับเราได้นานขึ้น ก็เรียกว่ามีสติรู้ตัวทั่วพร้อมที่เขาใช้ภาษาคำเนี้ยพอมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ได้นานขึ้นบ่อยครั้งขึ้นก็จะเกิดเหตุการณ์ที่มันไปดับความคิดได้บ่อยครั้งขึ้นเราจะเห็นความคิดตามความเป็นจริงมากขึ้นก็เท่ากับว่าเราเป็นผู้รู้มากขึ้นแทนที่จะไปเป็นผู้คิดผู้เป็นผู้เล่นแล้วก็หลงไปกับความคิดนั้นบางทีก็เอาความคิดนั้นมาสร้างเป็นความทุกข์ก็มีนะกับเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือเรื่องในอดีตก็ตามนะครับดังนั้น พูดโดยง่ายก็คือสติเนี่ยจะสามารถดึงเรากลับมาดำรงอยู่ในปัจจุบันได้ปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ดีของเราแล้วกันเป็นสภาวะที่เป็นความจริงของเรา เรื่องการวางใจก็คือเกิดความฟุ้งซ่านความคิดเราจะวางได้อย่างไรก็อย่างที่บอกเราไม่ ต้องพยายามวางแต่โดยธรรมชาติความคิดเกิดดับของเขาเองอยู่แล้วแต่หน้าที่ของเราคือเราต้องไปดูไปเห็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ระหว่างการเกิดขึ้นของความคิดและการดับไปของความคิดเราแค่ไปเห็นกระบวนการนี้พอครับพอเห็นบ่อยๆเนี่ย สติจะมีกำลัง แล้วถามว่าทำไมต้องเห็นเราปล่อยให้ความคิดเป็นไปเองเลยได้ไหมเราไม่ต้องไปสนใจได้ไหมคำตอบคือทำได้แต่ก็จะเกิดสภาวะที่ความคิดไหลไปโดยที่เราไม่รู้ตัวไงแล้วเราทุกข์ไหมล่ะ บางคนเป็นมาคิดมากกังวลวางความคิดไม่ได้คิดแล้วก็คิดอีกคิดแล้วก็คิดอีกคือไม่รู้จะจบจากสิ้นอ่ะแล้วก็เหนื่อยผมก็เคยเป็นแล้วก็เครียดแล้วก็กังวลอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นการที่มีสติเนี่ยเข้าไปเห็นความคิดอ่ะมันจะช่วย ลดปริมาณความคิด ลดระยะเวลาของความคิด จะช่วยได้มากนะผมเชื่อว่าใครหลายๆคนที่เคยฝึกก็จะน่าจะเข้าใจสิ่งนี้นะครับดังนั้นเราไม่ต้องไปวางความคิดแต่เราแค่ไปเห็นความคิดด้วยการฝึกสติผ่านการนั่งสมาธินั่นเอง